มาม่าหาย ใครขโมยไปนะ ขอให้กรรมตามสนองโดนจระเข้กิน
รอดมาได้ จระเข้ แกคอยดูเถอะ ครั้งหน้า ฉันจะมาล่าแกไปเป็นกระเป๋าจากกุชชี่ หลังจากวันนั้น ที่เจ้าจระเข้มันลากฉันลงน้ำ มันสร้างความเจ็บปวดให้กับลุงพลอย่างยิ่ง วันเนี้ย ฉันจะมาตามล่ามัน <laughs> ด้วยการใช้จมวกเนี่ย ล่ามัน แล้วเอาหนังของมันเนี่ยไปทำกระเป๋า สืบทราบมาแล้วว่าเขารับซื้อหลายแสนเลย <laughs> เจอกับลุงพลขนใจบาปหน่อย จระเข้อยู่ไหน ออกมาซะดีๆฮะ นั่นไง ออกมาแล้ว ขึ้นมายืนบนนี้ก่อน นี่ไงมันมาแล้ว ฮะว่าจมูก ติดมาแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยฉันไม่มีจมูกแล้วทำไงดีเฮ้ยมันฟาดหางมาแล้ว ฉันจะมาฆ่ามัน กลัว คิดว่าฉันกลัวกันเลย เฮ้ยเอ๊ะนี่จับถูกอะไรเนี่ยฮะชั่วโมงนี้นะนี่ไง นี่ไง นี่ อ่ะ มันหายไปแล้ว จะมาล่าจระเข้ แต่จระเข้มาล่าเราแทน ช่วยด้วย ขาโดนจระเข้กัด ไม่มีแรงแล้ว เฮ้ย
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ